ก็นะครับก็วันหยุดยาวนี้นะฮะก็มีข่าวดีเล็กนะครับก็คือทางกรมทางหลวงก็มีบอกว่าวันที่
ครับ
28 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมจะมีการเปิดวิ่งมอเตอร์เวย์สายปากช่องสีคิ้วขามทะเลสอฟรีนะครับก็ในประเด็นนี้นะครับคุณสราวุธ
ครับ ว้าวครับ
ทรงศิวิไลนะครับอธิบดีกรมทางหลวงนะฮะเปิดเผยว่าตามที่คุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมีข้อสั่งการให้หน่วยงานในสังกัดเตรียมความพร้อมเพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยรองรับการเดินทางของประชาชนในช่วงวันเฉลิมพระชนมพรรษาระหว่างวันที่ 28 ถึง 31 กรกฎาคม 2565 นะครับก็มีการกำชับให้ดูแลประชาชนในทุกมิตินะครับเน้นเรื่องการบริหารการจราจรในพื้นที่ที่มีการก่อสร้างไม่ให้สภาพการจราจรติดขัดเพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วปลอดภัยขั้นสูงสุดลดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินและห่างไกลโรคโควิดนะครับนี่คือข้อสั่งการของคุณศักดิ์สยามนะครับ
<coughs> ครับ
ทางกรมทางหลวงนะครับก็ได้เตรียมความพร้อมด้วยการเปิดให้บริการวิ่งฟรีชั่วคราวบนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์นะครับหมายเลข
ครับ
6 หรือว่าเส้น M6 นะฮะสายบางปะอินนครราชสีมาช่วงปากช่องสีคิ้วขามทะเลสอ
ครับ
ระยะทางรวม 64 กิโลเมตรนะครับในช่วงวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับแบ่งเป็นขาออกในวันที่ 28-29 กรกฎาคมนะครับและขาเข้าวันที่ 30-31 กรกฎาคมนะครับตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเพื่อเป็นการแบ่งเบาการจราจรบนทางหลวงหมายเลข 2 หรือถนนมิตรภาพนะครับโดยมีรูปแบบการให้บริการเดินรถทางเดียวโดยจะเปิดช่องจราจรด้านขวาทางด้านขาเข้านะครับจำนวน 2 ช่องจราจรเท่านั้นส่วนสำหรับช่องจราจรทางด้านซ้ายนะครับด้านขาออกจะสงวนไว้ใช้สำหรับบริการฉุกเฉินเฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับขณะเดียวกันก็ยังมีการขอความร่วมมือนะครับว่าในกรณีวันหยุดยาวช่วงอาสาฬหะและวันเข้าพรรษาที่ผ่านมานะครับมีประชาชนจำนวนมากนะครับที่ใช้บริการมอเตอร์เวย์ M6 เนี่ยจอดรถอยู่ข้างทางนะครับเพื่อชมวิวและถ่ายรูปนะครับซึ่งตามจริงแล้วคือมันผิดกฎหมายนะฮะ
อืม ครับ อืมไม่ปลอดภัย
และก็อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นั้นนะครับล่าสุดทางแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่ 2 ก็ได้ติดตั้งป้ายห้ามหยุดรถแล้วก็ป้ายแนะนำตลอดเส้นทางนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนนะครับอย่างไรก็ตามก็ทางกรมทางหลวงก็ขอความร่วมมือประชาชนนะครับผู้ใช้บริการเส้นทางดังกล่าวได้โปรดปฏิบัติการตามกฎระเบียบด้วยนะครับ
ครับ
ที่วางไว้เพื่อให้เกิดความสะดวกและปลอดภัยแก่ส่วนรวมนะครับเพราะว่าแล้วถ้าเกิดเราไปหยุดถ่ายรูปเนี่ยมันได้รูปก็จริงแต่รถก็จะติดนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
อืม ใช่
แล้วก็มีหลายอย่างเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่เขาแบ่งมาให้สำหรับการถ่ายรูปนะฮะเป็นหลายทาง
ตรงที่จอดกันนี้มันเหมือนเป็นที่จอดสำหรับรถที่เขาฉุกเฉินรถเขาเสียอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
นะถ้าเราไปแย่งไหลทางซะ
ใช่มันก็จะมีปัญหานะครับแล้ววันนั้นรถหนาแน่นอย่างเงี้ย
อ่า โอ้นะฮะ
ก็ไม่ควรจะจอดนะครับ
ใช่